ไปกันที่ปมร้อนที่ยังมีความคืบหน้าค่ะการค้ากามน้ำเพียงดินหลังจากเมื่อวานนี้รองผบตรก็ลงพื้นที่ไปล็อกตัวสมาชิกอบตบ้านใหม่หนึ่งคนนะคะที่เป็นผู้ซื้อบริการเด็กแล้วก็อ้างว่าสวมรอยเป็นผู้ว่าคนปัจจุบันค่ะแต่คดีนี้มีความชัดเจนขึ้นมาอีกเพราะว่ามีคดีทุจริตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือทางอบตบ้านใหม่เช่นกันตำรวจไปตรวจสอบพบการทุจริตเบิกจ่ายงบของอบตบ้านใหม่ที่ขอเบิกจ่ายงบดูงานที่แม่ฮ่องสอนไม่ตรงกับความเป็นจริง
ฮะ
ทางพนักงานสอบสวนก็ต้องตั้งข้อกล่าวหากับผู้ที่เกี่ยวข้องคือปลัดหญิงอบตบ้านใหม่และนายกอบตบ้านใหม่ผิดมาตราหนึ่งหกสองฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปรากฏว่าวันนี้นายกเบี้ยวนัดคุณมนชัย
อืมครับคุณผู้ชมต้องดูคลิปนี้ดูภาพนี้ก่อนนะครับนี่คือภาพที่แชร์กันในโลกออนไลน์เป็นการโต้เถียงกัน
ค่ะ
ระหว่างพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลกับตัวของนายกอบตบ้านใหม่คุณวสุผันเงินนี่แหละครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกันแล้วจากนั้นมันจะมีเรื่องของการเรียกให้มาพบกับพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรบางแม่นางนะครับเพื่อที่จะนำตัวไปฝากขังต่อศาลแต่ปรากฏว่ามีประเด็นตรงที่ตัวคุณวสุไม่ไปพบพนักงานสอบสวนเขาพบพิรุธลักษณะแบบนี้คือทนายของคุณวสุ โทรเข้ามาหาเจ้าหน้าที่บอกว่าขอเลื่อนไม่สามารถจะเข้าไปพบกับเจ้าพนักงานได้ขอขยับไปเป็นยี่สิบสองพฤษภาคมบอกว่าป่วย แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับประเด็นคือทนายบอกคุณวสุป่วยและอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวรัตนาธิเบศร์แต่ก็ไม่ได้มีใบรับรองแพทย์มายืนยันนะครับว่าป่วยจริงอย่างไรขณะเดียวกัน
ค่ะ
มีการติดต่อจากคนขับรถที่เป็นคนใกล้ชิดคุณวสุนี่แหละแจ้งเจ้าหน้าที่มาเหมือนกันบอกป่วยเหมือนกันแต่บอกโรงพยาบาลเนี่ยเป็นคนละที่กันคุณสุชาดา
อ้าวตกลงป่วยหรือไม่ป่วย
ตกลงอยู่ที่ไหนด้วยนะครับพอไปตรวจสอบมามันมีพิรุธตรงที่ว่าทั้งทนายทั้งคนขับรถพูดไม่ตรงกันเจ้าหน้าที่เลยคิดว่านี่อาจจะเป็นการตั้งใจหลบหนีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ พนักงานสอบสวนก็ตรวจสอบไปยังโรงพยาบาลทั้งสองแห่งเพื่อความชัดเจนในเรื่องนี้นะคะทราบว่านายวสุไม่ได้ไปรักษาในโรงพยาบาลทั้งสองแห่งเลยคุณมนชัย
ครับ
และก็เห็นว่านี่แหละค่ะเป็นพฤติการที่ตั้งใจประวิงเวลาเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีก็นำพยานหลักฐานไปขอศาลอนุมัติหมายจับแล้วสำหรับพฤติการของผู้ต้องหาสืบเนื่องจากที่รองผบตรพลตำรวจเอกศิวรารังสิพามนกุลนะคะก็ไปตรวจพบความผิดปกติก็คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ที่เมื่อวานมีการประทะคารมกันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเบิกจ่ายเงินเพื่อนำไปใช้ในโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงานเพิ่มเติม
ครับ
สุขภาพในการบริหารงานของคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาอบตบ้านใหม่ช่วงเดือนกันยายนปีก่อนที่จังหวัดเชียงใหม่และที่แม่ฮ่องสอนนะคะซึ่งในเอกสารการเบิกจ่ายงบการเข้าพักเนี่ยคือเบิกจ่ายไม่ตรงกับที่แจ้งเอาไว้ในเอกสารระบุว่ามีเจ้าหน้าที่จะไปดูงาน ยี่สิบสาม คนแต่ปรากฏไปจริงแค่
อืม
ยี่สิบ หายไปไหนเราสาม
ครับแล้วยังเชื่อมโยงกับคดีที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการซื้อบริการเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีในพื้นที่ด้วย นี่คือกรณีของนายกอบต.บ้านใหม่หนึ่งกรณีแล้วนะครับอีกกรณีหนึ่งคือพนักงานสอบสวนก็ควบคุมตัวนางสาวมนทาเจริญสุขสุวรรณปลัดอบต.บ้านใหม่ข้อหาคดีเดียวกันนี่แหละครับมาขออำนาจศาลฝากขังครั้งแรกสิบสองวันเนื่องจากว่าต้องสอบพยานอีกเจ็ดปากพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเพราะเห็นว่าตัวของปลัดหญิงคนนี้เป็นผู้บริหารในพื้นที่และที่สำคัญกลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานถ้าได้รับการปล่อยตัวไปต่อมาก็คือตัวของผู้ต้องหาคือคุณมนทาเนี่ยแหละครับยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสด
ค่ะ
สองแสน บาทขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นศาลศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวและกำหนดเงื่อนไขคือห้ามไปยุ่งกับหลักฐานถ้าพบว่าไปยุ่งกับหลักฐานแล้วก็ไปทำอะไรที่ส่งผลกระทบกับรูปคดีก็จะเพิกถอนการประกันต่อไปด้วยครับ
ก็ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะคะคดีนี้นอกเหนือจากคดีค้ากามแล้วยังมีการทุจริตการเบิกงบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม ครับมันน่าแปลกตรงที่คนระดับนายกอบต.นี่แหละนะครับทนายบอกว่าป่วยอยู่โรงพยาบาลหนึ่ง
ค่ะ
ขอไปอีกสักสองวันคือวันจันทร์เนี่ยมาเจอคนขับรถบอกป่วยเหมือนกันอยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่งแต่เป็นคนละที่ใบรับรองแพทย์ไม่มี
คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้เตรียมกันมาหรือเปล่าคุณมนชัย
ตรงนี้ตอนนี้ก็คงอยากจะต้องรู้ความจริงจากตัวของคุณวสุเองนะครับจะดีที่สุด
ค่ะ